และนี่ก็คือตัวผมที่แบบโคตรเล็กถ้าเทียบกับวิลเลเจอร์ตัวธรรมดาพระเจ้าทำไมมันใหญ่ขนาดนั้นวะเนี่ย แล้วเป้าหมายผมก็คือจะต้องหาเพชรให้ได้นะทุกคน เอยโยทุกคนสวัสดีครับ แล้วผมตัวโคตรเล็กเลยตอนนี้ โอ้โห แล้วผมอยู่ที่ไหนวะเนี่ย พระเจ้านี่ผมอยู่ที่หลังคาบ้านของวิลเลเจอร์อยู่อย่างนั้นหรอ ถ้าผมตกลงไป1บล็อกเนี่ยผมจะโดน damage แน่เลยอะดูสิขนาด1บล็อกมันยังสูงขนาดนี้วะเนี่ย อะไรกันครับเนี่ยในผมแบบลองโดดลงไปดูซิว่าจะเป็นยังไง โอ้โห เลือดลดตั้ง4หลอด โอเค ผมว่าผมต้องกระโดดน้ำหรือเปล่า เอ้ย อันนี้มันบ้านคนนี่ว่า เฮ้ย เราขุดได้นี่ โอเคนะทุกคน เป้าหมายก็คือการหาเพชรให้ได้สักเม็ดหนึ่งนะ โอเค ตัดไม้ก่อนครับทุกคน ตัดไม้แปลว่าต้องระวังมากเลยอะโอ้โห ไม้แบบท่อนใหญ่มาก พระเจ้าแล้วผมจะลงไป โอ้ เลือดผม โอ้ my god เลือดผมลดแบบโคตรเยอะเลยอะตอนนี้ เอาล่ะ ผมคิดออกแล้ว ผมว่าผมจะตัดไม้ที่หลังคานี่แหละ แล้วก็ไปทำโต๊ะ craft แล้วเราเอาโต๊ะ craft เนี่ยมาทำบันได เออ เฮ้ยโอ้ยมันไม่ บล็อกไม้ผมตกไปแล้ว ทำไงดีเนี่ย ถ้าผมขุดบล็อกนี้ผมจะได้บล็อกหรือเปล่านะ ไม่แน่ใจแฮะ โอเคมาขุดบล็อกนี้ก็ได้ หวังว่าข้างล่างน่าจะมี โอเค มีพื้นรองอยู่ ไปขุดกันต่อ ตอนนี้เรามีไม้อยู่3อันนะทุกคน ก็คือเก็บอันนี้ปุ๊บเราก็จะได้ crafting table นั่นเอง วางไปเลยฮึจึบโอ้โห เทียบขนาดโต๊ะ craft กับตัวผมดูสิ โคตรใหญ่เลยครับทุกคน โอเค ตอนนี้เราต้องเอาไม้ stick มาเพื่อที่จะทำบันไดแล้วก็ลงไปนะ นี่ได้มาแล้วครับทุกคน โอเค ไป craft กันเลยดีกว่า โอ้โห ก่อนจะไปถึงโต๊ะ craft ผมต้องวิ่งแบบโคตรนานเลยครับ โอเค ได้ stick มา 8 อันแล้วนาทำเป็นบันไดลิงกันเลยครับทุกคน นี่ได้บันไดมาแล้ว ขอตัดนี้ก่อน ขอตัดโต๊ะ craft ก่อน <laughs> มันหายากครับไม้มันหายากผมจะลงไปตรงไหนดีอ่ะ อันนี้คือแบบ 1 2 3 4 ผมลงตรงเตียงดีไหม แต่ผมก็อยากตัดไม้ตรงนี้อ่ะอันนี้กี่บล็อกอ่ะ1 2 3อ๋อ3บล็อกพอดีเลย งั้นก็เยี่ยมเลย ผมขอตัดไม้ตรงนี้แล้วก็ลงทางนี้เลยดีกว่า ยังไงดี วางตรงนี้ โอเค กระโดดลงไป คือจุบโอ้ย เมื่อกี้ <laughs> ผมคิดว่าผมจะตายนะโอเค ขุดข้างๆนี้ก่อนนะ มันไม่มีบล็อกรองอยู่ข้างล่าง ทำไงดี วางตรงนี้ได้ไหม โอเค วางได้อยู่ ไป ค่อยๆลงไป ค่อยๆลงไป ฮึจุบ โอเค ได้ไม้มาด้วย โอเคนะทุกคน ข้างหน้านั้นมีกล่องยักษ์อยู่ครับ งั้นผมไปไหนดี ไปยังไง ผมติด เอานี้ออกก่อน เฮ้ย ไม่ บันไดผมตกลงไปแล้ว ไม่นะ วางตรงนี้เลยละกัน แล้วก็กระโดดไปเลยครับทุกคน แล้วค่อยๆลงมาเลย yes ผมรอดครับ <laughs> ในที่สุดผมก็ลงมาจากหลังคาบ้านได้ โอเคนะ มาสำรวจดูกันว่าในกล่องนี้มีอะไร คือสิ่งที่ผมต้องการคือผมต้องการอาหารมากเลยเฮ้ยจึ๊บโห อาหารเยอะมากครับทุกคน มีแบบว่าโหของเยอะเลยอะงั้นกินขนมปังก่อนเลยครับทุกคน ไปเอาเตียงเนี่ยทุบเตียงเลยฮะ เตียงมาแบบมา save จุดนะ เฮ้ยผมสงสัยว่ะทุกคน ถ้าเรามุดไปข้างล่างของเตียงอ่ะ มันจะมุดได้ไหมไหนลองดูซิเฮ้ยจริงปะเนี่ย ผมเพิ่งรู้ ถ้าเราตัวเล็กเรามุดได้งั้นเหรอ เฮ้ยเจ๋งว่ะ เฮ้ยผมจะลงบันไดได้ปะเนี่ย บันไดแบบว่าฮึบหุ้ยเลือดลด1หัวใจทำไงเดี๋ยววางเลือดลด1หัวใจ โอเคไม่เป็นไรทุกคน1หัวใจเองทำได้อยู่ฮึบแต่1หัวใจนี้ก็แบบทำให้ผมเกือบตายอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ในนี้มีอะไรเอ่ย ไม่น่ามีอะไรนะทุกคน ออกไปจากประตูนี้ โอ้โห ประตูโคตรใหญ่เลยนี่ไงบันไดของเรา เฮ้ยแมว นู่น Iron Golem แบบโหเหมือนอยู่อีกโลกนึงเลยอะตอนนี้เหมือนมดเลยทุกคน แย่ละ ผมว่าสิ่งที่แบบทำให้มันมีประโยชน์มากก็คือไอ้เจ้าน้ำนี่แหละ สมมุติถ้าเรามีถังน้ำอะไรอย่างเงี้ย เราก็ไต่ขึ้นได้แบบสบายเลยสิ ก่อนเราจะได้ถังน้ำนั่นไง Iron Golem แล้วผมจะฆ่าได้ไหมเนี่ยตัวมันเล็กขนาดนี้โอเคเฮ้ยผมนึกออกแล้วครับทุกคนว่าจะฆ่า Iron Golem ยังไง โอเค วิธีฆ่าก็คือ ทำ stick ก่อนทำขวานก่อน อันนี้คืออย่างแรกเลยต้องทำขวาน วางไปปุ๊บแล้วเราก็ทำเป็นอันนี้คืออะไรอะ stair ครับผมมันคือบันไดไง แบบนี้ ไม่ได้อ่ะ เสียดายเลยอ่ะ craft มาฟรีเลยอันนี้ โอเค สิ่งต่อไปที่จะทำให้เราฆ่า Iron Golem ได้นั่นก็คือ slab นะทุกคน ถ้าเราอยู่ใต้ slab แล้วก็ตี Iron Golem เฮ้ย น่าจะได้นะทุกคน มาทำ slab กันนะครับทุกคน นี่วาง slab ปุ๊บวางไว้ข้างบนหัวเราใช่ไหมวางไว้ข้างบนอ้าวแย่ละตัวเราเตี้ยเกินเราวางข้างบนไม่ได้ ต้องหาวิธีวางด้วยแบบด้วยบันไดแล้วฮะโอ้โห golem อย่างใหญ่เลยครับทุกคน ผมจะต้องทำไงวะเนี่ย ผมคิดออกละ ผมจะทำให้โอ้ golem มาใกล้ละ วางตรงไหนดี golem อย่าเพิ่งไปไกลสิ ผมต้องวางใกล้ๆ golem เพราะว่าผมหนีไม่ทันแน่นอน ต้องรีบแล้วต้องรีบแล้ววางตรงวางสิวางเฮ้ยผมทำไมผมวางไม่ได้อะวางได้แล้วครับทุกคนนี่วางได้แล้วปุ๊บเราก็ขึ้นไปนะ พอขึ้นไปเสร็จแล้วเราก็มาวางโอเคได้แล้ว สิ่งที่เหลือที่ผมต้องทำก็คือตี Iron Golem แล้วก็วิ่งมาถึงตรงนี้ให้ได้ทำยังไงอะมันทำได้ด้วยเหรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมันเป็นไปได้เหรอผมแบบวิ่งโคตรช้าเลยนะโหไกลเกิน Iron Golem จ๋าอย่าเพิ่งหนีไปไหนนะหนีไปไหนเด้อหนีอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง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 หนีไปไหนนะ อย่าเพิ่งหนีนะ อย่าเพิ่งหนีนะ อย่าเพิ่งหนีนะเฮ้ยผมจะตายผมจะตาย ผมรอดครับทุกคน โอเค golem ตีผมไหมเนี่ยทุกคน golem ไม่ตีผมมาทำไงดี golem ออกมาหน่อย golem ไม่ออกมาทำไม golem ยืนนิ่งอยู่อย่างนี้ ผมเปิด peaceful mode ไว้หรือเปล่าก็ไม่นะก็คือ normal ธรรมดา golem โอเคไม่เป็นไรผมต้องการความช่วยเหลือจากทุกคนแล้ว ถ้าทุกคนกดไลค์จะมีธนูมาหาผม โอเคไหมโอเคนะทุกคนอย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วย 3 2 หนึ่ง เฮ้ยทุกคนโอ้โหธนูมาหาผมแล้วครับทุกคนโอเคมาไปยิงกันเลยครับยิงไม่ถึงด้วยว่ะโอเคต่อมาปุ๊บเอาธนูยิงให้มันเล็งเราธนูยิงยิงถึงไหมวะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวโกเลมกลับมาก่อนโอเคโกเลมเริ่มมาใกล้ผมแล้วแล้วผมว่าเอาจังหวะนี้แหละยิงไปเลยครับ ฮัลโหลโกเลมยิง ยิงมันไม่มี damage นะเนี่ยเดี๋ยวผมว่าผมต้องยอมแพ้กับการตี iron golem แล้วแหละโอเคไม่เป็นไรตอนนี้เราไป ลงเหมืองกันดีกว่าเพราะว่า <laughs> ตีโกเลมปุ๊บไม่ได้เลยฮะพยายามสุดชีวิตแล้วก่อนที่จะลงเหมืองผมต้องหาอาหารแล้วก็อะไรอ่ะแล้วก็บันไดนะทุกคนต้องเอาบันไดไปเยอะๆโอเคผมขอฟาร์มก่อนโอเคตอนนี้เราต้องทำบันไดแล้วครับทุกคน ก่อนจะทำบันได ต้องทำที่ขุดก่อนที่ขุดปุ๊บแล้วเราก็เอาไอ้พวกนี้มาเป็น stick ให้หมดแล้วก็ทำบันไดฮึจึบนี่ได้18อันเราก็จะลงได้แบบสบายสบายเพราะว่ามันต้องทำเพิ่มกว่านี้18 10 10 10 10 10 10 32อันน่าจะพอเฮ้ย32อันเลยนะเยอะนะฮัลโหลโกเลมโกเลมจ๋าเอาไว้ก่อนนะเอาไว้เรากลายเป็นคนปกติก่อนแกเสร็จฉันแน่แต่ตอนนี้ขอไปเอาหินตรงนั้นก่อนนะครับทุกคนขอหิน3ก้อนหน่อยเฮ้ยเดี๋ยวอันนี้มันก็แบบ1บล็อกนี่ถ้าเราตี iron golem ตี iron golem ไปปุ๊บ อ๋อ โอเคกลับมาต่อเอาหินมา3อัน3อัน <gasps> โอเคได้แล้วแล้วเราก็จะ craft เป็นที่ขุดหินแล้วเมื่อกี้ผมเหมือนเห็นไอ้ข้างล่างนี้น่าจะเป็นเหมืองนะหรือเปล่าผมคิดว่าน่าจะเป็นเหมืองนะเพราะว่าผมเห็นแบบนั้นนี่ไงข้างล่างนี้มันเป็นเหมืองแล้วผมจะลงไปยังไงผมขาดอากาศหายใจแสดงว่าเราก็ต้องตัดไม้เพิ่มไม้มาทำแบบนี้ปุ๊บทำเป็นประตูได้ประตูมา3อันเลยแน่ Let's go เฮ้ยจุ๊บดำน้ำครับทุกคนเฮ้ยตรงนั้นมีฟองอากาศอากาศดูดผมไปข้างหน้าก่อนแล้วเราก็วางประตูตรงนี้วาง จึ๊บโอเค วางประตูเสร็จปุ๊บเราก็ขุดเหล็กกันต่อเฮ้ยแต่เหล็กลอยแย่ละเหล็กผมลอยมาแล้วครับทุกคน ดุมดำมาตรงนี้แล้วก็ขุดเหล็กนี้ขุดเหล็กให้ได้3ก้อนพอผมแค่แบบอยากได้ที่ขุดเฉยๆโอเคมันขึ้นไปข้างบนนั้นแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไรเหล็กตรงนี้แบบตรงนี้1อันตรงนี้1ตรงนี้1โอเค3อันผมต้องเก็บแล้วก็ทำไงดีอ่ะมันไม่มีอันไหนช่วยผมได้เลยนอกจากประตูนี้รีบขึ้นปะ เก็บมา1อันโอเคได้มา1อันแล้วไปเฮ้ยตรงนี้หายใจได้เหรอแป๊บหนึ่งหุยสุดยอดตรงนี้หายใจได้โอเคหายใจได้นิดนึงโอเคไปกันต่อครับทุกคนเหล็กมันหายไปอีกอันหนึ่งเฮ้ยเหล็กนั้นอยู่นั่นไงทำไมผมไม่เห็นวะเนี่ยโอเคไปค่อยๆขึ้นไปผมคิดว่าไอ้ข้างบนนี้น่าจะมีอากาศหายใจให้ผมนะเร็วๆๆๆ โอเคมีอาหารหายใจจริงด้วยตรงนี้โอเคหายใจได้นิดนึงแล้วเราก็เอาไงต่อขึ้นไปไหมผมว่าผมต้องขึ้นไปแล้วว่ะโอเคตอนนี้เรามีเหล็กอยู่3อันโกเลมเลงผมอยู่วะเนี่ยไม่น่าใช่นะโอเคปล่อยก่อนโอเคตอนนี้เอา cobblestone มาทำเป็น furnace แล้วเราก็เผาเลยเผาเหล็กมา3อันแล้วเราก็จะไปขุดเพชรแล้วก็จะชนะ challenge นี้โอเคเหล็กน่าจะพอแล้วนี่ไงได้มา3ก้อนแล้วเราก็ไปทำที่ขุดหิน oh my god ผมมีที่ขุดหินแล้วในที่สุดที่เหลือก็แค่หาเพชรนะครับทุกคนแล้วผมจะหาเพชรยังไงวะเนี่ยตัวผมก็เล็กไม่ผมว่าผมต้องหา ravine แล้วใน ravine มันจะชอบมีเพชรนะโอเคได้เวลาหา ravine แล้วครับเฮ้ยทุกคนข้างหน้านี้มี ravine เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมโอเค ravine มีเพชรโอ้โหเลือดผมไม่นะโอเคข้างล่างนี้ควรมีน้ำถ้ามีน้ำจะดีมากถ้าผมลงน้ำได้มันจะเร็วถ้ามันไม่มีน้ำผมก็ต้องวางบันไดนี้ลงไปเฮ้ยตรงนั้นมีน้ำอ่ะทุกคนค่อยๆลงไปนะแล้วเราก็ กระโดดลงไปดีไหมไม่น่าดีนะถ้ากระโดดลงไปเลยอ่ะผมว่าผมไม่น่าถึงว่ะถ้ากระโดดตรงนี้ไม่น่าถึงแฮะอีกบล็อกหนึ่งแล้วกัน ตรงนี้เหรอน่าจะถึงนะโอเคถึง กระโดดไปเลยดุ๋ม โอเคถึง โอ้ยนี่มันเลวินอะไรวะเนี่ยขอให้มีเพชรเถอะนะ ผมต้องการเพชรโอเคลงไป ลงไปเลยจึ๊บโอเคเส้นทางข้างหน้านี้มีน้ำอีกครับทุกคนเส้นทางตรงนี้มีน้ำอีกไปกันต่อเลยฮะเราต้องไปให้ได้ลึกที่สุดเท่าที่เป็นไปได้เพราะว่าเพชรมันชอบอยู่ใต้ลึกๆไงฮะโอเคค่อยๆลงไป ข้างๆนี้มีลาวาด้วยว่ะทุกคน ร้อนเชียว ไปไหนต่อดี ต้องว่ายน้ำลงข้างล่างนี้ผมต้องลงไป โอ้ยข้างล่างนั้นมีข้างล่างนั่นน่าจะลึกพอแล้วเอ้ยผมตกแล้วตรงนี้มีอะไรบ้างเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนั้นมีเพชรครับทุกคน <gasps> ในที่สุดเราก็เจอเพชรโอเค ขอหาวิธีก่อนว่าเราจะไปตรงนั้นได้ยังไงลงมาตรงนี้แล้วก็ต่อบันไดไปทีละชั้นทีละชั้นโอเคแล้วเราก็อ้อมไปเฮ้ย200 IQ อ่ะโอ้ my god ซอมบี้ตัวใหญ่มากโอเคต่อบันไดขึ้นไปหาเพชรก่อนค่อยๆเป็นค่อยๆไป จึ๊บต่ออีกอันนึง เราเริ่มใกล้สู่ความฝันของเราแล้ว ไม่รู้ว่าผมจะเก็บเพชรได้หรือเปล่าหรือว่าจะโดนซอมบี้ตีก่อนนะ ขึ้นไปเร็วโอเคขั้นสุดท้ายขึ้นมา โอ้ยถึงแล้วข้างหน้านะครับผมเพชรอยู่ข้างหน้านั้นเฮ้ย spider เหรอ spider อย่านะ อย่าพึ่งนะ น่ากลัวว่ะค่อยๆลงไปนะทุกคนความฝันเราใกล้ถึงแล้วตรงไปเลยข้างล่างนั้นนั่นเองโห ฝูงซอมบี้อย่างเยอะแล้ว ผมจะชนะได้ไง โอ้โห เลือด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 ใจเย็นก่อนนะแทม ค่อยๆลงก่อน เฮ้ย ซอมบี้อย่าเพิ่งมาสิ ซอมบี้อย่ามาใกล้ เฮ้ย ผมมีธนูอยู่นี่หว่า ใช่ ผมป้องกันตัวเองได้ ค่อยๆลงไป อันนี้ยากกว่าสู้มังกรอีกนะทุกคน อีกแล้ว ผมตกใจอีกแล้ว อยากจะบอกว่าอันนี้มันยากกว่าสู้มังกรอีกนะเนี่ย เพชร เอ้า เพชรผมหายไปไหนวะเนี่ย แป๊บหนึ่ง เมื่อกี้เพชรอยู่แถวนี้ไม่ใช่หรอ เพชรจ๋า นั่นไงเพชร <gasps> เพชรอยู่นั่น แสดงว่าผมต้องวิ่งวิ่งไปตรงนี้ แต่ต้องผ่านซอมบี้ตัวนี้ไปก่อน แล้ว creeper ตรงนั้นก็ขึ้นมาอีกแล้วโอ้โห อาหารอันสุดท้ายของผม หมดแล้วอาหารเพราะโอ้ยมีแอปเปิลอยู่ ลงไปก่อนนะ ซอมบี้อย่าเพิ่งเห็น ซอมบี้อย่าเพิ่งเห็นนะ เราต้องค่อยๆไป อย่าเพิ่งมา เตรียมอาหารไว้ แล้วเราก็ค่อยๆลงไป ค่อยๆ เพชรอยู่ตรงทองนั้นนะทุกคน เพชรอยู่ตรงทองนั้น เพชรอยู่ตรงทองนั้นอย่าเพิ่งมา ไอ้อย่ามา อย่า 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 ไม่ อย่า ออกไป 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 ครับผมแพ้ เอาละครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ โอ้โห ตายด้วยซอมบี้แบบทำไมธนูมันยิงซอมบี้ไม่ได้ <laughs> โอเค ไม่เป็นไร เราแพ้แล้วนะ ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วย ผมขอลาไว้เพียงเท่านี้ บายวีโอ้เอาไม่ตายเป็น game mode อยู่นี่หว่า <laughs>